สวัสดีเจ้า โตยฮอยล้านนา โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า และในวันนี้เฮาก็กลับมาพบกับเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรมล้านนาเช่นเคยเจ้า วันนี้เฮาไปติดตามรับชมได้ในรายการเลยนะเจ้า
เครื่องครัวตี้ใจ๊ในพิธีกรรมของงานศพของจาวบ้านของล้านนาเฮานะครับ ถ้าเป๋นในยุคมะเก่าโบราณเนี่ย ก็ก๋านจัดงานศพค่อนข้างตี้จะเร่งด่วนเนาะ จะเก็บศพไว้กำเดียวนะครับ บ่กี่วัน โดยเฉพาะยุคโบราณก็จะนิยมก๋านฝัง อันเนี้ย ก๋านจัดเตรียมเครื่องต่างๆ เนี่ยก็จะเตรียมแบบรวดเร็วเนาะ อย่างในอดีตเนี่ยเครื่องครัวตี้ใจ๊ในพิธีกรรมของจาวบ้านนะครับ ก็จะเป๋นลักษณะมีตุงเหล็กตุงตองเอาวางไว้บนร่อง เครื่องครัวตี้ใจ๊ในพิธีกรรมงานศพของจาวบ้านล้านนาเฮานะครับ หลังจากช่วงตี้มีก๋านเสียชีวิตแล้วของคนอันเป๋นตี้ฮักของเฮานะครับ ก็จะมีก๋านห้างลอยด้วยก๋านเอาศพอาบน้ำอุ่น แล้วก็ใส่เสื้อผ้ากลับด้านเนาะ เพราะว่าถือว่าเป๋นแหมโรคนึ่งแล้วนะครับ โรคของคนต๋าย แล้วก็จะมีก๋านห้างลอยโดยเอานอนบนสาดบ่างสาดตองนะครับ แล้วก็จะมีเอาผ้าปกไว้เป๋นสามเหลี่ยมอยู่ปื๊นขื่อของหอของเฮือนนะครับ พอห้างลอยแล้วเนี่ยก็จะมีก๋านเอาศพลงร่องนะฮะ ก็จะปัดร่อง ขวัญคนหนี ขวัญผีอยู่ก็เอาศพเนี่ยลงไปนอนนะครับ แล้วเครื่องพิธีกรรมตี้จะตวยมาเนี่ยก็จะมีหลากหลายประเภทนะครับ อย่างตี้เฮาเอาไว้บนร่องเนี่ยก็จะมีมะป๊าวนะครับ ตี้ปอกเปลือกแล้วเนาะ เอาวางไว้บนขันนะครับ แล้วก็จะมีผ้าเครื่องหรือผ้าไตรนะครับ มีตุงเหล็กตุงตอง แล้วก็จะมีข้าวตอกดอกไม้นะครับ ซึ่งตุงเหล็กตุงตองเนี่ยก็เป๋น ถือว่าได้อานิสงส์สูงเพื่อตานเอาหื้อกับคนต๋ายนะครับ ส่วนตี้เป๋นบาตรนะครับ เป๋นข้าวตอกดอกไม้ตี้เป๋นอยู่ในขันก็เจื้อว่าจะได้เอาไปไหว้นะครับ ไปตานหื้อพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีบนสวรรค์จั๊นตาวติงสาดาวดึงส์นะฮะ นี่ก็จะเป๋นเครื่องครัวตี้เตรียมไว้หลักๆ ต๋อนตี้อยู่ในบ้านนะครับ แล้วเครื่องครัวพิธีกรรมอื่นๆ เนี่ยก็เตรียมไว้นะครับ เพื่อตี้จะใจ๊ในก๋านเดินตาง เวลาเอาศพเนี่ยไปป่าเหี้ยวนะครับ ก็บ่ว่าจะเป๋นตุงสามหางนะ บ่ว่าจะเป๋นถุงข้าวด่วนนะครับ แล้วก็จะเป๋นเครื่องครัวตี้ใจ๊หลักๆ ของทำพิธีศพของจาวบ้านนะครับ ช่วงตี้อยู่บ้านแล้วก็เตรียมก๋านเพื่อจะจักเอาศพไปป่าเหี้ยวนะครับ เครื่องครัวตี้ใจ๊ในพิธีกรรมงานศพนี้นะครับ ก็ใจ๊ ได้ตึงในประโยชน์ใจ๊สอยแต๊ๆ ของชีวิตประจ๋ำวัน ในเนื่องในชีวิตเนี่ยครับ ใจ๊ในโลกของความเจื้อตวยนะครับ อย่างเช่นตี้เฮาหันชัดๆ ก็อย่างเช่นว่าไฟยามตี้เวลาเฮาต๋ามเอาไว้บ่หื้อดับนะครับ ตี้อยู่ในป๋ายตี๋นของศพนะครับ หรือป๋ายล่องเนี่ย แล้วอย่างนึ่งในความเจื้อตี้ต้องมีก๋านต๋ามหม้อไฟ ต๋ามมุด ต๋ามแคร่หมู่เนี่ยครับไป ก็เพราะว่าเวลาเฮาไปส่งศพเนี่ย ไปเสียศพ ยามเมื่อวันบ้านเฮา เฮาถือว่าเป๋นยามเมื่อคืนของโลกวิญญาณ โลกผีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เฮาเอาศพไปเมื่อวันเนี่ย มันก็จะเป๋นโลกผีเนี่ยเป๋นเมื่อคืน ก็ต้องต๋ามแคร่ ต๋ามมุดนะครับ ต๋ามหม้อไฟเนี่ย หื้อหันเป๋นแสง หื้อหันเป๋นสว่าง นำเอาดวงวิญญาณเนี่ยไปสู่โลกตังหน้าเนี่ยนะครับ โดยสวัสดิภาพเนาะ สู่ภพภูมิตี้ดีตังหน้าครับ นี่ก็เป๋นตั๋วอย่างของความเจื้อกับประโยชน์ใจ๊สอยแต๊ๆ ของเครื่องพิธีกรรมต่างๆ ตี้ใจ๊ในงานศพนะฮะ
ขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ เข้าร่วมโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันฉัตรมงคล 4 พฤษภาคม 2566 วันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคม 2566 นี้ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา แล้วปะกั๋นนะเจ้า
วันนี้โตยฮอยล้านนาต้องขอลาไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า